สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เช่นเคยเลยค่ะ ใบเตยจะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปแรนดอมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ หัวข้อแรนดอมที่หยิบมาทำในวันนี้ก็คือบุญที่ทำไปเนี่ยได้รับบ้างไหมนะคะ ผลบุญเนี่ยจะนำพาสิ่งดีๆใดเข้ามาในชีวิตนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เสียงชัดภาพชัดนะคะ พิมพ์ 999 ให้หน่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ไปทำบุญมาเรียบร้อยนะคะ ก็มาทำเป็นคลิปแรนดอมมาเช็คพลังงาน นะคะ ให้ ดูพลังงานข้างในของเราว่าเป็นยังไงนะคะ พี่นิรันดร์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากแชร์ด้วย เสียงชัดภาพชัดนะคะ พี่นิรันดร์ วันนี้มาเช็คดวงมาดูดวงกันนะคะ คุณนุ โอ้คุณนุติดตามทุกช่องทางขอบคุณมากเลยค่ะ คุณปาใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณปาหรือคุณเป้ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ สาธุอนุโมทนาขอบคุณค่ะ ไปตักบาตรที่วัดนะคะ ก็ขอให้บุญนำพาบุญหนุนนำมีแต่โชคดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ เดี๋ยวใบเตยแชร์ไปหน้าเพจหลักก่อนนะคะ แชร์ไปหน้าเพจหลักก่อน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ มาฟังหัวข้อสบายๆนะคะวันนี้ จริงๆจะต้องทำเป็น Pick a Card เดี๋ยว Pick a Card ช่วงเย็นจะทำหน้าเพจหลักนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะคะ ด้วยความยินดีเช่นกันค่ะคุณใบเตย ขอบคุณมากเลยค่ะที่ เข้ามา support สนับสนุนกันนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนใบเตยก็ขอบคุณมากนะคะที่มาให้กำลังใจ นะเพิ่งสวดมนต์เสร็จนะคะ สวดพระคาถาเงินล้าน 30 จบ แล้วก็สวดมหาจักรพรรดิ9จบนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันค่ะ แผ่เมตตาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงนะคะว่าบุญที่ทำไปเขาได้รับหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปเช็คเราก็จะเหมือนเดิมเนาะ มาเช็คพลังงานภาพรวมของตัวเราก่อนว่าพลังงานภาพรวมชีวิตของเรา ช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ พลังงานภาพรวมช่วงนี้เป็นยังไงชีวิตโอเคไหมนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีสิ่งดีๆเข้ามาให้เราได้ชุ่มฉ่ำหัวใจหรือเปล่า เช็คเราก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันว่าบุญที่เราทำไปได้รับบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัว หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สิ่งที่เราทำที่เป็นคุณงามความดีเขาได้รับกันบ้างหรือเปล่า ก็จะได้ดูกันในหัวข้อนี้นะคะ สวัสดีพี่ๆช่องทางสีแดงด้วยนะคะ ที่เข้ามาฟังย้อนหลัง ขอให้มีพลังงานดีๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ โอ้ ขึ้นมาเป็นลัคนาราศีสิงห์นะคะ รูปเครื่องมือสื่อสารอาจจะเป็นโทรศัพท์เนาะ เทียนวันเกิดนะคะ ใครเกิดเดือนนี้ Happy birthday to you ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่มชูชีพ ลัคนาราศีมังกร เลข 4 ลัคนาราศีกรกฎนะคะ แตงโม ต้นมะพร้าว กุญแจ ลูกบอล เพชร แล้วก็โจรสลัดนะคะ ภาพรวมช่วงนี้ก็ใครที่รอคอยการติดต่อสื่อสาร น่าจะมีการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีข่าวดีๆนะคะ มีการปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง เป็นภาพรวมของคนที่พร้อมจะเริ่มต้นรับสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ ดูพลังงานเราก่อนเนาะ 10 ใบนะคะ พลังงานเราเป็นยังไงบ้าง ยิ้มแฉ่งอยู่หรือเปล่านะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราหรือยัง หรือภาพรวมพลังงานเราอารมณ์ดี ใจเบิกบานไหมนะคะ มาดูกันในหัวข้อนี้เลย สั่งขาตั้งกล้องไปใหม่ พี่ขนส่งยังไม่ส่งมาให้เลย พังแล้วพังอีกนะคะ ไม่สั่งใหม่สักที พอสั่งใหม่ไปแล้วก็รอนานนะคะ สั่งไป2เจ้า แต่รอขนส่งมาส่ง ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า มันล็อกไม่อยู่และมันเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ <laughs> ใช้มา3ปีไม่อยากจะเปลี่ยนนะ บทจะเปลี่ยนเนี่ย ขนส่งยังไม่มาส่งเลยนะคะ ยังไงกันแน่เนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณอริสายินดีต้อนรับค่ะ ไพ่ใบแรกมาเป็น10เหรียญ โอเคเลย พลังงานดี 4เหรียญนะคะ เอามือจิกโต๊ะแบบว่านะ เล็บขาดหมดแล้ว เล็บอะไรหมดแล้วเนี่ย The Lover ว้าย ราชินีถ้วย 9 ดาบ เอ้ย 10 ดาบ Six of Cup Hierophant บางท่านเพิ่งสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ หรือเพิ่งไปทำบุญมาเนาะ ขึ้นเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษา 6 ดาบนะคะ เห็นลัคนาราศีพฤษภมังกรกันนะคะ ชัดเจนมาก มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟขึ้นมาประปราย พลังงานของเราช่วงนี้นะคะ ก็บางคนก็เหมือนไม่สบายตัวเท่าไหร่นะ วันพระวันโกนเนี่ยนะคะ ก็จะมีอาการปวดหัวนะคะ ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะไม่สบายนะ บางคนเป็นนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่รับพลังงานแปลกใหม่เข้ามาได้เร็วมาก มันก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยบางทีไปรับพลังงานแปลกๆเข้ามา ก็ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายได้นะคะ ตรงนี้ก็ภาวนานะคะ ท่องพุทโธหรือว่าสวดภาวนาบทที่เรารู้สึกว่าเราสวดแล้วเราสบายใจก็ได้ ชินบัญชรก็ได้นะคะ สวดได้ทุกบทเลยนะ สามารถสวดได้ทุกบทเลย เพราะว่ามันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าพอมันมีพลังงานแปลกๆแทรกเข้ามาคุณก็จะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวได้นะคะ อย่างใบเตยก็เคยเป็นเมื่อก่อนก็จะแบบทุกวันพระนะคะ ปวดหัวตลอด ไม่มีสาเหตุนะคะ ปวดอยู่ดีๆก็ปวดนะ นอนพอไม่พอไม่รู้แหละ ปวดเหมือนเดิมนะคะ แต่ช่วงหลังๆมาเริ่มดีขึ้นนิดนึงนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นอยู่ก็เป็นช่วงเวลาที่บางท่านเองก็เหมือนอโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะ คนที่เขา คิดไม่ดีกับเรานะคะ พูดถึงเราไม่ดีเหมือนบางทีเราปล่อยวางได้นะคะ เรื่องบางเรื่องเราปล่อยวางได้ เฮ้ย เราไม่อยากจะไปจองเวรจองกรรมกันอะไรอย่างเงี้ย ให้อภัยเหล่าศัตรูหมู่มารต่างๆนะคะ พยายามที่จะให้อภัยแล้วก็ไม่ไปโกรธ ไม่ไปชิงชัง ไม่ไปต่อเวรต่อกรรมนะคะ ไม่ไปยุ่งกับกองบาปใดๆนะคะ เหมือนเราอยู่ในกองบุญแล้วเนาะ มันก็เลยเป็นพลังงานของคนที่ เหมือนเราตื่นรู้นะคะ เราไปอาฆาตพยาบาทกัน มอง เขาเรียกอะไร จ้องมองที่จะไปทำร้ายซึ่งกันและกัน มันก็เป็นพลังงานที่ ทำให้เราก็ ขุ่นเคืองนะคะ มัวหมอง ขุ่นเคืองเนาะ บางท่านสามารถที่จะสวดเสริมนะคะ บทพุทธชัยมงคลคาถาเป็นบทพหุงก็ได้นะคะ ใครที่สวดพหุงอยู่แล้วดีมากนะ เป็นบทที่ว่าด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า 8 ครั้งนะคะ สวดให้เกิดความเป็นสิริมงคล บังเกิดชัยชนะ ให้กับตัวเราในทุกๆเรื่องสวดได้เลยนะ หรือว่าจะสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยก็ได้นะคะบทเป็นบทสวดเป็นบทธงชัยเนาะ คือที่สุดของบทสวดก็จะมีอานุภาพครอบคลุมทุกด้าน คุ้มครองป้องกันภัยแล้วก็เกิดสวัสดิมงคลขึ้นในชีวิตนะคะ ก็สวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยสวดพาหุงก็ได้นะคะ หรือ ชัยปริตนะคะ เป็นบทสวดที่ เหมือนเป็นดิถีฤกษ์อันมงคลเนาะเริ่มต้นงานใดภารกิจใดก็จะเข้าสู่เส้นชัยโดยสวัสดี อีกบทหนึ่งก็เป็นบท ป้องกันพยานอันตรายต่างๆ ก็จะเป็นบทโพธิบาทป้องกันภัย10ทิศหรือว่า อีกบทก็จะเป็น จักรวาล8ทิศนะคะ เป็นกำแพงมน บทเหล่านี้เนี่ยจะช่วยป้องกันตัวคุณนะคะ จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนแล้วก็รอดพ้นจากพยานอันตรายเป็นสิริมงคลมีโชคมีลาภนะคะ คุณศิวิชัยสวัสดีค่ะเซฮายแม่หมอคนสวยพี่ธนาออนสวัสดีค่ะ เพิ่งไปทำบุญเช้ามาไปตักบาตรเช้าที่วัดนะคะ วันนี้พระท่านไม่ได้มาบิณฑบาตเช้าถ้าวันพระ ก็เลย ไปวัดนะคะ ปกติจะแบบไม่ค่อยได้ไปวันพระก็คือจะเน้นสวดมนต์ยาวที่บ้าน ช่วงหลังๆก็เริ่มแบบใส่บาตรเริ่มแบบว่ามา ใส่บาตรเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราอยากเสริมความเป็นมงคลให้แก่ชีวิตเนาะเป็นอะไรที่เราทำได้ตามกำลังไม่ได้รู้สึกว่าเราเดือดร้อนในเรื่องของการทำบุญทำความดีนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันทุกเช้านะคะ คุณนพพลสวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ ขอให้เป็นพลังบุญหนุนนำทุกๆท่านนะคะ พลังงานช่วงนี้ก็อาจจะมีครั่นเนื้อครั่นตัวบ้างอย่างที่บอกไป แต่ภาพรวมใบเตยมองว่าเป็นพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่เหมือนมีเกาะคุ้มกันเกาะคุ้มภัยเนาะอะไรที่ไม่ดีมันผ่านพ้นนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามา มีโชคดีๆเข้ามา มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เป็นพลังบุญที่หนุนนำ ตอนนี้สวดมนต์ตลอดเวลา อนุโมทนาสาธุกับคุณ กัลยากรนะคะ คุณสิงห์ขอนยินดีต้อนรับนะคะ น้อมรับคำทำนาย ขอบคุณค่ะอันนี้คือ energy หลักนะคะ ที่เราเห็นกัน ทีนี้เราไปดูว่าบุญที่ทำเนี่ยเขาได้รับบ้างไหม บุญที่เราทำไปเขาได้รับบ้างไหมนะคะ เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือว่าพลังงานของสรรพชีวิตที่เราแผ่บุญแผ่กุศลไปให้เนี่ย บุญที่ทำไปเขาได้รับบ้างไหม เรามาดูกันนะคะ วันนี้อ่านเนิบนาบนิดนึงนะ อ่านเนิบนาบนิดนึงนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ พอไปอยู่ในเพจหลักเนี่ยดีด้าเหลือเกินนะคะ อยู่ในเพจรองก็จะแบบว่ามีความเนิบนาบนะคะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้อันนี้เพิ่งเห็นเมื่อกี้หล่นมาจากหนังสือสวดมนต์ อันนี้เป็น แผ่นทองพระพิฆเนศนะคะ ใครอยากบูชาบูชาได้เลยนะ ใบเตยไม่ได้คิดค่าบูชาหรอกนะคะ เอาเฉพาะค่าส่งใครอยากได้ก็สอบถามได้นะคะ มีแผ่นเดียวนะ อันนี้คิดเฉพาะค่าส่งนะคะ หรือจะบูชาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่สะดวกค่ะไม่ได้ว่ากันเอาไปใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะคะเสริมความเป็นสิริมงคล โอเคเรามาดูซิว่า บุญพลังบุญของเราเนี่ยนะที่ทำไปเขาได้รับบ้างไหมพี่สำเนียงสวัสดีค่ะ พี่สำเนียงติดตามใบเตยทุกช่องทางเลยขอบคุณมากนะคะสวัสดีคุณใบเตยสวัสดีค่ะ เต็มที่ยังครับนอนเต็มที่ยังครับคุณนพพลก็เมื่อคืนนอนประมาณ6ชั่วโมงเกือบ7ชั่วโมงน่าจะ คงจะทานกาแฟไม่ครบ2อี <laughs> คุณแนนสวัสดีค่ะคุณใบเตยเพิ่งเข้ามาคุณกมลวันสวัสดีค่ะมาทันน้องใบเตยพอดียินดีต้อนรับค่ะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันกับพิกอากาศตอนเย็นนะเดี๋ยวจะมาส่งพลังงานดีๆเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนแต่ว่าไม่นอนกลางวันหรอกนะคะไม่เคยนอนกลางวัน <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนอนกลางวันไม่ได้นะคะเป็นคนที่นอนน้อยนะคะแล้วก็ไม่ชอบนอนเยอะไม่รู้เป็นไร พอนอนเยอะนอนมากก็ปวดหัวนะคะส่วนใหญ่ก็จะนอนวันละ6หรือ7ชั่วโมงประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอกนะคะ วันนี้ตื่นปกติ ตื่น 5:50 นะคะ เพราะว่าต้องไป ทำบุญนะคะไปตักบาตรเช้าก็เลยตื่นแต่เช้านิดนึงนอนประมาณ 4-5 ทุ่มนี่แหละ <laughs> นอนเยอะไม่ดีเพราะว่ารู้สึกมึนหัวนะคะ ผลบุญที่เราได้ทำไปเขาได้รับหรือเปล่าโอ้ยได้รับค่ะขอขมาลาโทษหรือขอขมากรรมใดๆเขาได้รับอ้ายรางวัลที่1 <laughs> กรีดไว้ก่อน เนี่ยเดี๋ยวเขามาให้โชคเด้อ วิไพ่ดีแล้วนี่ไพ่ดีเขาจะมาให้โชคด้วยนะคะอะไรที่มันเป็นวิบากกรรมที่เรามีร่วมกันกับเขาก็ขอขมาลาโทษกันเนาะ อาจารย์ energy เยอะ <laughs> นิดนึงนิดนึงไม่นิดนึงหรอกนะคะบ้าพลังอยู่นะ <laughs> วันไหนที่แบบว่านอนเต็มที่ จะดีดามากนะคะ เหมือนผลบุญที่ทำไปเขาได้รับเด้อแม้แต่การขอขมากรรมเรานะคะที่เราแผ่เมตตาหรือขอขมากรรมเขาได้รับแบบ 100% เลยนะสบายใจได้เลยนะ สบายใจได้เลยนะ ใบเตยก็ลองตั้งจิตอธิษฐานถามเหมือนกันนะว่าที่เราแผ่เมตตาไปที่เราทำบุญไปเนี่ยนะ ผลบุญที่ทำไปเขาได้รับหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ถ้าใครตั้งจิตอธิษฐานมาเนี่ยลิงก์กันเลยนะว่าเขาได้รับแบบ 100% เลยนะคะจะมีโชคนะคะสวัสดีมีชัยบังเกิดเนี่ยปลดล็อกปัญหาชีวิตต่างๆได้นะคะอุ๊ยไพ่ดีงาม สมกับที่เราไปทำบุญมาแค่นี้ก็ดีแล้วล่ะ เอ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วล่ะใช่ไหมต้องดีแบบไหนดีดีดี <laughs> นะ วันนี้ใช้ได้เลยนะ เหมือนประหนึ่งว่าถ้าเขาเคยโกรธเคืองเรานะคะเคยอาฆาตพยาบาทเราเขาก็ปลดปล่อยกรรมเราแล้วนะ สิ้นสุดวิบากกรรมนะคะแล้วก็เหมือนผลบุญที่ทำไปอานิสงส์ผลบุญที่เราทำอย่างสม่ำเสมอเขาได้รับทั้งเทวดาประจำตัวของคุณนะคะทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครูบาอาจารย์นะคะ เหล่าสรรพชีวิตนะคะแม่ธรณีท่านยมนะคะหรือว่า ใครก็ดีที่คุณได้แผ่เมตตาไปเนี่ยให้กับเขาระบุชื่อระบุนามหรือไม่ระบุก็ดีเขาก็ได้รับในส่วนบุญนั้นนะคะได้รับนะต้องบอกอย่างนี้ทีนี้อะไรที่มันเหมือนอะไรที่เราล่วงเกินไปด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตด้วยใจนะคะที่เราเคยแบบอาจจะเคยคือด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะ ที่เราได้เขาเรียกว่าอะไรล่วงเกินไปนะคะที่เรามีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาก็ได้รับในส่วนบุญนั้นนะคะ ใครที่เคยขอขมากรรมนะคะเป็นบทขอขมากรรมก็ดีมากเลยนะ ขอขมากรรมอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะจะได้แบบว่าปลดปล่อยกรรมนะคะ นะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปกระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจล่วงเกินแก่ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นภพชาติใดภพชาติที่แล้วหรือณปัจจุบันชาตินะคะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็ยกโทษแล้วก็อโหสิกรรมให้กับคุณ ก็เป็นช่วงที่ สิ้นสุด กรรมเก่าเนาะสิ้นสุดกรรมเก่าเขาก็ เหมือนกลับมามีเมตตาจิตนะคะกลับมาเป็นมิตรนะคะไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันครอบครัวตัวคุณเองวงศาคณาญาติของคุณผู้อุปถัมภ์คุณก็ได้รับนะคะความสุขความสบายใจมีสุขมีสวัสดีมีชัยนะคะคือมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะวินั่งนานๆนั่งสวดมนต์เมื่อเช้าเหน็บกิน <laughs> จะบาปไหมเนี่ยเหน็บกินขาโอ้ยตายแล้วมานั่งทำคลิป <laughs> มันแป๊บๆสงสัยสวดมนต์นานนะคะเมื่อกี้มันแป๊บๆขึ้นมา ก็เลยสตันไปเอาเป็นว่าเขาได้รับในส่วนบุญนั้นของคุณนะคะ ก็ทำต่อเนื่องนะมันเหมือนเรามาถูกทางแล้วเด้ออะไรที่เราทำอยู่มาถูกทางแล้วนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมสวดพระคาถาเงินล้านนะคะ ใครสวด30จบได้ก็จะยิ่งดีนะคะ ใบเตยก็สวด30จบแล้วแผ่เมตตาเรียบร้อยแต่ว่ากรวดน้ำเนี่ยกรวดแบบแห้งนะคะ สวดมหาจักรพรรดิสวดครอบจักรวาลมากวันนี้นะคุณเล็กสวัสดีค่ะเน่ อ่ะ ชนขาตั้งกล้องอันนี้สั่งขาตั้งกล้องไปใหม่แล้วนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อนๆก็จะแบบว่าเวียนหัวจังเลยใบเตยอะไรอย่างนี้ หรือแก่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แบบว่ายังไม่แก่ยังไม่แก่นะคุณธนดลสวัสดีค่ะไพ่ดีทั้ง5ใบไม่เปิดเพิ่มนะเดี๋ยวดูเสริมจาก Oracle Card นิดนึง มาคุยกันนะคะมาคุยกันยามเที่ยงใครยังไม่ทานข้าวก็ไปทานข้าวเด้อใบเตยข้าวเช้าข้าวเที่ยงทานพร้อมกันเรียบร้อยนะคะไปตลาดเช้าจริงๆวันนี้ว่าจะไปซื้อปลาไหลมาปล่อยนะเมื่อวานปล่อยเต่าแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะวันไหนเดี๋ยวไปเจออีกก็จะมาบอกบุญกันอีกทีเป็นสะพานบุญให้กันเนาะ สวัสดีคุณใบเตย คุณสจีใช่ไหมคะสวัสดีค่ะถ้าใบเตยขานชื่อหรืออ่านชื่อไม่ถูกใบเตยขอโทษนะคะพิมพ์ชื่อเล่นมาด้วยก็ดีใบเตยจะได้จำชื่อคุณได้ คุณอาริยาสวัสดีค่ะรับพลังงานดีๆค่ะมาส่งกำลังใจมาส่งพลังงานดีๆให้นะคะ ช่วงนี้ก็จะแชร์รูปใส่บาตรบ่อยนิดนึงเพราะว่าตั้งใจว่าเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่เนาะ <laughs> ปีงบประมาณใหม่เกี่ยวอะไรกันกับการทำบุญเริ่มต้นจะเข้าสู่ปี67เนี่ยตั้งใจว่าจะใส่บาตรอย่างสม่ำเสมอนะคะก็เลย จะบอกบุญกันทั้งทางสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะคุณละวันใช่ไหมคะคุณเลวันหรือละวัน <laughs> อ่านไม่ถูกอีกแล้ว <laughs> น้อมรับพลังงานดีๆขอบคุณค่ะก็จะมาบอกบุญใครที่อยากจะสมทบทำบุญก็สมทบได้เลยนะคะบาท2บาท3บาทได้หมดนะเพราะว่าอะไรอย่างน้อยเราก็ได้ทำแหละนะคะก็บอกชื่อนามสกุลไว้นะคะใบเตยก็ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ใครไม่ได้ใส่บาตรก็ โอนทำบุญเอาก็ได้นะคะโอนทำบุญเอาก็ได้จะเพจไหนช่องทางไหนก็ดีหมดนะคะขอแค่จิตเราตั้งมั่นว่าเราอยากจะทำคุณงามความดีประกอบคุณงามความดีเนาะคุณลาวัน <laughs> เห็นไหมคุณละวันวาซานโอ้ยเนาะ แม่ใหญ่ใบเตย แชร์นะคะแชร์น่ะดีแล้วจะได้ร่วมอนุโมทนาด้วยกันค่ะพี่ธนาออนขอบคุณค่ะ เทพสายฟ้านะคะ อะไรอีกอะไรอีก เดี๋ยวดูเพิ่ม อันนี้อ่านแบบเนิบนาบมากนะคะ <laughs> กาแฟยังไม่ถึง2แก้ววันนี้กินแก้วเดียว กินแก้วเดียวเข้มๆใบเตยจะกินกาแฟ ไม่หวานนะกิน 0% กินแบบไม่หวานเลยนะคะ ปานนั้นก็ยังจะมาง่วงอยู่เด้ กินปานนั้นก็ยังจะมาง่วงอยู่เด้อ เนี่ยดูเพิ่ม3ใบซิก่อนจะปิดจบนะคะ เป็นไพ่พระอินทร์นะคะเหมือนเทพสายฟ้าเนาะแม่หมอก็ว่าไปเด้เป็นเทพพระอินทร์นั่นแหละนะคะเป็นราชาแห่งเทพเนาะ การที่เราทำงานแบบมีคู่แข่งนะคะหรือ เรามีความรู้สึกว่าคู่แข่งเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่า คุณทำได้ดีนะคะใครที่จะเริ่มเข้าทาง เส้นทางหมอดูนะ หมอดูอะไรพวกนี้ทำได้นะคะ เกี่ยวกับสายตาอะไรพวกนี้ก็ทำได้เรื่องเงินระวังเรื่องของการถูกเอาเปรียบนะคะ เพราะว่า ลักษณะการลงทุนเนี่ยยังไม่เหมาะกับการลงทุนร่วมกับใครในช่วงนี้นะช่วงนี้ก็ไปไหว้เทพทันใจหรือถวายหลอดไฟทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างได้เลยนะ อ๋อแล้วก็ใบเตยแชร์บทหนึ่งมาเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของคู่แท้เนาะ ลองไปทำดูนะ ทำเหมือนเพิ่มทานบารมีสร้างบุญด้วยการถวายอะไรเป็นคู่ๆนะคะทำสม่ำเสมอนะ ข้อความจะค่อนข้างยาวนิดนึงใบเตยได้ตำราเล่มนึงมาเป็นมหามงคลเสริมชีวิตนะคะเดี๋ยวจะเอามาแชร์เรื่อยๆเพราะว่า ใบเตยอ่านแล้วใบเตยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราน่าจะทำได้นะสำหรับคนที่เป็นสายโสดอยู่ อยากรู้ว่าทำบุญแบบไหนถึงจะทำให้เราได้เจอคู่แท้ไวๆก็ ไปอ่านได้นะคะที่ใบเตยแชร์ไว้นะคะเมื่อวานนี้ ก็เป็นอะไรที่ดีนะไม่ได้เกินกำลังทำได้นะคะ ก็ แชร์ไว้อยู่นะคะไปลองทำดูเนาะได้ผลยังไงมาเล่าสู่กันฟังเป็นมงคลแก่ชีวิตนะคะจริงๆมันมีอะไรหลายอย่างที่อ่านแล้วยังไม่ได้จับสาระสำคัญยังไม่ได้แชร์ให้ฟังนะคะแม้แต่การปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าหรือว่าการทำบุญใส่บาตรหรือการที่เราทำบุญเป็นการช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆมันมี อะไรดีๆซ่อนอยู่ในนั้นด้วยเดี๋ยวจะเอามาแชร์กันอีกทีหนึ่งนะคะใบเตยจะเป็นคนที่สรรหามาอ่านมากๆนะคะชอบอ่านหนังสือ โอเคอีกใบเป็นไพ่โคบานะคะใครที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะงานสอนเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับต่างแดนเกี่ยวกับเด็ก ค่อนข้างดีช่วงนี้งานเข้าหลายงานโครงการหลายโครงการเข้ามาซึ่งเราก็จัดสรรได้ดีบางท่านก็มีผู้อุปถัมภ์มีเงินมาจากหลายทิศทางฐานะดีขึ้นนะคะใครที่จะมีบุตรเนี่ยได้บุตรชายเนี่ยจะมั่งคั่งมากไม่อดไม่อยากแน่นอนนะคะเรื่องความรักก็อาจจะมีคนอายุน้อยกว่ามาจีบเนาะหรือว่าเขาอาจจะมีนิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้ที่เข้ามาจีบคุณนะ นะคะใครเลี้ยงกุมารทองต้องดูแลเขาให้ดีนะอย่าปล่อยปละละเลยนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะไหว้ขอขมาพ่อแม่พาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวหรือทานข้าวเย็นด้วยกันทุกวันเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวเองได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของผลนะคะผลบุญอานิสงส์ที่เราได้ทำนะคะ บุญก็จะหนุนนำชีวิตของเราให้พบเจอสิ่งดีๆต่อไปนะคะ เรื่องของการทำบุญเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้วนะคะ คือนึกถึงเมื่อไหร่พูดผิดพูดถูก นึกถึงเมื่อไหร่ใจมันรู้สึกว่ามันชุ่มฉ่ำนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าจิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาปเนาะ ทำอะไรแล้วเรารู้สึกสบายใจมันก็เป็นบุญนะคะ มันก็เป็นบุญ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราไปไม่ถูกทางเราต้องรีบดึงตัวเองกลับมาเนาะ จะได้ไม่หลงผิดไม่ไปหลงอยู่ในเส้นทางที่มันไม่ถูกต้อง เนาะ ไพ่กัลยาวตารขึ้นมาอีกใบหนึ่งอันเนี้ยนะคะ อันนี้ เป็นเรื่องของ การโยกการย้ายเกี่ยวกับสายงานนะ ความบังเอิญที่อยากรู้ความหมายของไพ่ก็เลยมาเจอแม่หมอนี่แหละ <laughs> ค่ะพี่ธนาออนก็มีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยนะคะ มีเงินมาหลายทิศทางช่วงนี้อย่าลืมสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงนะ ช่วงนี้บางท่านจะรู้สึกว่าปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวนะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายจะดีขึ้น ทำบุญเกี่ยวกับพระศรีอานไปไหว้พระศรีอานไปไหว้พระสังกัจจายดีมากนะคะ มีโชค ใครจะบูชาเป็นองค์ลอยก็ยิ่งดีนะ แล้วก็ ใครเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะคะทำงานในส่วนราชการก็ดีเหมือนกันไม่ติดไม่ขัดอะไรนะคะ ช่วงนี้ดวงก็ถือว่าเป็นดวงที่ มันเริ่มเข้าที่เข้าทางเนาะเริ่มดีขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงใครอยากได้หนังสือสวดมนต์นะคะมีตกหล่นอยู่3เล่มที่ ใบเตยไปเปิดเจอในลิ้นชักนะคะโต๊ะทำงานก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากได้อันนี้มีว่าง3เล่มนะคะตอนนั้นคิดว่าน่าจะหยิบไปแจกพี่ๆที่ทำงานแล้วมันว่างมันเหลือ3เล่มนะคะ ก็ใครอยากได้ก็สอบถามได้เลยนะคะคิดเฉพาะค่าส่งนะคะคิดเฉพาะค่าส่งอันนี้แจกฟรีนะคะค่าส่งก็คิดตามระยะทางใครอยากได้ก็สอบถามได้เลยมีว่าง3เล่มนะคะ หยิบมาจากที่ทำงานน่าจะตอนนั้นน่าจะหยิบไปแจกแล้วแจกไม่หมด ก็เอาก็โชคดีไปนะคะเอามาแจกต่อนะเผื่อคนที่เขาแบบว่าเอาไปสวดจริงๆมันจะได้เป็นประโยชน์นะคะบทนี้ก็จะครอบจักรวาลมีหลายอย่างนะคะ ในเล่มเดียว โอเคประมาณนี้ใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะพอแล้ววันนี้ไพ่มันดีแล้วแหละ ก็คงไม่ได้ เปิดเพิ่มนะคะ แม่เปิดสวดทุกคืนเลยอุ้ยขอบคุณค่ะอนุโมทนาสาธุบุญค่ะพี่ธนาออน ดีงามมากเลยนะคะคนทำก็มีจิตที่รู้สึกอุ้ยผ่องใสนะคะพอมีคนแบบได้ไปแล้วเอาไปสวดมนต์ต่อไปเตยรู้สึกดีมากๆเลยนะ รู้สึกแบบอุ้ยดีจังเลยที่เราได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้างมันรู้สึกดีนะ นะโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะเราเจอกันใหม่ คลิปหน้าวันนี้ก็รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์3535เดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้น่าจะมาทำ Pick a Card ให้ได้ชมให้ได้ฟังกันกับหัวข้อ Pick a Card อะไรยังคิดไม่ออก <laughs> ยังคิดไม่ออกนะคะต้องไปหาโดบกาแฟอีกสักแก้วสองแก้วนะคะ <laughs> จริงๆกินไปแล้วนะแก้วนึงแต่ติดไปแล้วว่าทำไงดีอ่ะก็ว่าจะห่างแต่มันห่างไม่ได้นะคะนิสัย <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะเจอกันคลิปหน้าหรือเจอกันคืนนี้เนาะเดี๋ยวมาทำพิกาการที่ชมกันนะคะโชคดีมีสุขทุกท่านนะคะใครจะสั่งน้ำหอมสายมูก็สั่งได้เลยโปร259ส่งฟรียังจัดส่งฟรีอยู่นะตัวเองมีบทสวดให้ด้วยนะคะ ปริ้นบทสวดมาให้แล้วนะคะใครที่ไม่ได้บทสวดรอบนั้นน่ะก็สามารถสอบถามใบเตยได้เลยนะ พี่น้ำหอมใส่มูใส่ใจนะคะแล้วก็ใครสนใจจะดูดวงตอนนี้ก็สอบถามได้เช่นกันนะคะเจอกันไลน์หน้าเจอกันไลน์หน้าวันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ